ครับผมก็สวัสดีสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มาชมกันขันตะกร้อ เดี่ยว เสิร์ฟแปรข้ามฟรีสไตล์นะครับ ฝั่งที่หันหลังเป็นทางด้านของน้องอุ้ยบางชัน เจอกับฝั่งนนนะครับหลงราม2นะครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีสไตล์นะครับ เกมอยู่ที่ 13 แต้มชิงรางวัลอยู่ที่ 6,000 บาทสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับวันนี้เราก็สัญจรมาที่สนามลาดพร้าว 87 นะครับ เป็นการนัด แข่ง เฉพาะกิจนะครับ นัดพิเศษนะครับ ตอนนี้สกอร์ทางด้านของอุ้ยบางชันนี่ขึ้นนำไปแล้วค่อนข้างจะห่างนะครับ 3-0 แล้วนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาเมื่อวานนี้เองนะครับ เป็นทางด้านของอุ้ยบางชันเบียดเอาชนะไป ได้ในช่วงปลายเกมเบียดกันแค่แต้มเดียวนะครับ ก็เลยย้ายวิกนะครับ ย้ายสนามมาแข่งที่ลาดพร้าวบ้างนะครับมาดูนะครับเกมนี้ชัยชนะจะอยู่ในฝั่ง จะออกฝั่งไหนนะครับ เป็นมวยถูกคู่นะครับสูสีสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับ ทางด้านของหลงราม2นี่ก็ฟอร์มกำลังดีวันดีคืนนะครับ ถือว่าพัฒนาเกมเดี่ยวขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับหลงราม2นะครับ เกมการเข้าทำนี่ก็ ค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีนะครับทางด้านของอุ้ยบางชันนี่มีลูกเข้าทำคือลูกกระโดดปาดนะครับแล้วก็ลูกตีหัวนะครับส่วนหลงราม2ก็คล้ายๆกันนะครับลูก กระโดด เวอร์นะครับเวอร์แล้วก็ลูกตีหัวเหมือนกันนะครับลูกข้ามเขียวคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าหลงราม2นี่กระโดดเวอร์ได้ดีนะครับแล้วก็มีลูกค้ำฟาดด้วยในบางจังหวะนะครับ แต่นะครับ0-3นะครับเกมเสิร์ฟของหลงราม2ตัดหน้าซ้ายมานะครับข้างถนัดนะครับอุ้ยบางชันในถนัดซ้ายธรรมชาตินี่นะครับลูกอาวุธทีเด็ดของฝั่งอุ้ยบางชันลูกข้ามเขียวลูกกระโดดปาดนะครับ เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ไลฟ์สดผ่านเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ เป็นฝั่งทางด้านของอุ้ยบางชันได้เสิร์ฟนะครับ3-0นะครับ ออกสตาร์ทได้ดีนะครับ กีหน้าขวาของหลงนะครับไหลเข้ามาตีหัวยอดนะครับอุ้ยยังอยู่นะครับ โอ้โหของไปเป็นแต้มนะครับ คืนนำ4-0สำหรับทางด้านอุ้ยบางชันนะครับ นำ 4-0 แล้วนะครับหลงราม2นะครับก็ถือว่า มาเยือนนะครับ ส่วนใหญ่นี่หลงราม2จะเตะอยู่แถวพัฒนาการแล้วก็สัมภวุฒินะครับแล้วก็อยู่แถวศรีนครินทร์นะครับสำหรับหลงราม2นะครับ ไม่ค่อยได้เดินสายมาย่านลาดพร้าวเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการมาเยือนในครั้งแรกนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ เป็นทางด้านของหลงราม2ในเสิร์ฟนะครับตามหลังอยู่0-4แต้มแรกยังไม่มานะครับหลงราม2 0-4นะครับ ไล่สายมาอีกทีหนึ่งนะครับ อุ้ยปอนจากท้ายคอร์ดแล้วก็ไม่ทันนะครับ ลากห่างตัวเกินไปเป็นแต้มของหลงราม2มาแล้วนะครับแต้มแรกนะครับ ขยับมาเป็น1-4นะครับ เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ แต้มนะครับ1-4นะครับ หลงราม2ไล่เสิร์ฟ หน้าสายมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไหลไปจ่อๆเอานะครับหลงเกี่ยวได้ยกแล้วก็เวอร์นี่นะครับลูกทีเด็ดของหลงราม2นะครับ ยกล้นปริ่มๆแล้วก็กระโดดเวอร์ถีบจ่อๆนะครับ ขยับมาเป็น2-4แล้วนะครับสำหรับทางด้านของหลงราม2นะครับ แต้มนะครับ2-4นะครับเกมเสิร์ฟของหลงราม2ตัดมาหน้าขวานะครับนะฮะลูกนี้ค่อนข้างจะห่าง ตียังแก้ไปดีนะครับอุ้ยบางชันนะครับ สวัสดีทางด้านของน้องเดียวนะครับเดี๋ยวร่มเกล้าเข้ามารับชมทางด้านของ คุณตั้มกาน่าด้วยนะครับหลายๆท่านนะครับทางด้านของ เซียนวุฒินะครับวุฒินนทองเข้ามารับชมนะครับ แต้มนะครับ4-2อุ้ยเสิร์ฟตัดหน้าขวาไปโอ้โหมีภาวะนะครับหลุนกระชอกกลับมา โอกาสทำแต้มของอุ้ยบางชันปาจอๆเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ หนีออกไปเป็น5-2นะครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกันที่สนามลาดพร้าว87นะครับ ก็เหลืออีกหลายคู่นะครับเป็นตะกร้อนัดพิเศษ นัดกันเตะนะครับ วันนี้โปรโมเตอร์ฟูก็มานะครับทีมงานของบางชันก็มาหลายคนนะครับรามอินทราก็มานะครับวันนี้นะครับทีมงานของ รามคำแหงก็มาเยอะนะครับ แล้วก็ทีมงานของบ่อนไก่ก็มานะครับน้องขวัญแล้วก็พม่าขยีนะครับ แล้วก็ทางด้านของใครเอ่ยหลายคนเลยทีเดียวนะครับ ก็น่าจะได้ชมนะครับคู่ที่น่าสนใจนะครับ สวัสดีทางด้านของน้องบุ๊ทนะครับ บุ๊ท11เข้ามารับชมนะครับ พฤหัสนี้พร้อมหรือเปล่านะครับสำหรับน้องบุ๊ท สาย3นะครับเดี๋ยวหาเหลี่ยมให้เตะนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเกมเสิร์ฟของทางด้านน้องหลงนะครับ ตามหลังอยู่นะครับ 2-6นะครับหลงราม2ได้เสิร์ฟ ไล่เส้นหน้าขวานะครับอุ้ยบางชันไหลเข้าไป ปาดยอดหลงรับได้ 1-2 ยอดได้แต้มนะครับ ขยับมาเป็น3-6 3แต้มทันนะครับ เครื่องจะร้อนช้าไปหน่อยนะครับทางด้านของหลงราม2นะครับ อุ้ยนี่ออกสตาร์ทได้ดีกว่านะครับ ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับแต่ก็เดี่ยวนะครับใครจะดีกว่ากันในช่วงปลายนะครับโอ้โหได้อีก1แต้มนะครับ บีมาเป็น4-6 2แต้มทันแล้วนะครับถือว่าเสิร์ฟดีนะครับหลงราม2เสิร์ฟไล่หน้าขวาข้างไม่ถนัดแล้วก็เลียดเส้นมานะครับ เหลือแค่2แต้มนะครับสวัสดีทางด้านของป๋าพงนะครับเดชธนาคู่สร้างอลูมิเนียมเข้ามารับชมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ แต้มนะครับ4-6นะครับ หลงราม2ได้เสิร์ฟนะครับ ไล่หน้าขวามาอีกทีนึงลูกนี้ตะกร้อออกนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ พยายามที่จะยิงริมเส้นนะครับ เป็นฝั่งทางด้านอุ้ยบางชันได้เสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ6-4นะครับ ไหลสายคืนบ้างนะครับข้างไม่ถนัดหลงราม2ขยับมากระทืบนี่นะฮะลูกทีเด็ดนะครับ ลูกอย่างนี้แกใช้บ่อยนะครับหลงราม2นะครับ กระโดดสลับขาแล้วก็ถีบนะครับ4-6นะครับ ตัดสายมาหยอดหน้าเน็ตรับกระชอก 1-2 ไม่ข้ามเป็นอีก1แต้มนะครับโอ้ออกลูกเสิร์ฟแล้วนะครับหลงราม2นะครับ พวงขวาสุดก็ตัดหยอดหน้าซ้ายนะครับ หยอดเนียนด้วยนะครับเหลือแค่แต้มเดียวสลับหลงราม2เพื่อตามตีเสมอนะครับ ยุดใสครับครับผมสวัสดีคุณทองพูนนะครับอยู่สนาม หน้าปากซอยลาดพร้าว87นะครับ แต้มนะครับ5-6นะครับเกมเสิร์ฟของหลงไล่หน้าซ้ายมาอีกทีนึงอุ้ยบางชันป้อนไปจอหัวเน็ตก็ทำได้นะครับลูก ปาดหน้าเน็ตจ่อๆนะครับ สวัสดีทางด้านของจอยกิมหมูด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีต้งเมืองเลยนะครับเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีทางด้านของเจ๊พรนะครับจะรวยพรเข้ามารับชมนะครับ6-5เกมเสิร์ฟของอุ้ยบางชันนะครับ ไล่เส้นพลิกหัวเน็ตไปยังอยู่นะครับหลงราม2รับลากเข้ามากระทืบยอดนะครับ เริ่มจะมั่นใจในเกมเข้าทำแล้วนะครับหลงราม2นะครับ แต้มนะครับ5-6นะครับ หลงราม2ได้เสิร์ฟ หยอดหน้าขวานะครับอุ้ยลูกนี้ยกสวยนะครับ อูดปาดออกนะครับเป็นแต้มของฝั่งหลงราม2นะครับ ตามตีเสมอเรียบร้อยเป็น6เท่านะครับ เอาละฮะทางด้านของหลงราม2นะครับกลับมาแล้วนะครับ แต้มนะครับ6-6ตัดหน้าสายสุดได้อีกหนึ่งแต้มโอพลิกแซงเลยนะครับหลงราม2นะครับ ขยับขึ้นนำเป็น7-6กลางเกมนะครับคู่นี้เกมอยู่ที่13แต้มนะครับ7แต้มหลงราม2มาอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนอุ้ยบางชันไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ จอยท่าอิดเตะตอนไหนครับนะครับจอยไม่ได้เตะนะครับจอยไม่ได้มานะครับวันนี้นะครับ7-6เสิร์ฟไปลูกนี้ออกหลังนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ สวัสดีหลายๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ไม่ได้ทักทายนะครับ สนามในแอดสนามลาดพร้าว87นะครับอยู่หน้าปากซอยนะครับ แต้มนะครับ7-6 6-7หลงรับ2รับคำฟาดไม่ข้ามโอ้เป็นอีกหนึ่งแต้มของ ทางด้านอุ้ยบางชันนะครับตามตีเสมอเรียบร้อยเป็น7เท่านะครับ บ้านเมียน้อยชัดเจนครับแอดนะครับครับผมสวัสดีช่างวุฒิสุวรรณชัยนะครับเข้ามารับชมแจ้งความชัดเจนมานะครับผมว่าจะสวนครับนะครับคุณ โน เบียซี่นะครับ ว่าจะสวนใครเอ่ยนะครับ แต่นะครับ7เท่านะครับลูกเสิร์ฟของอุ้ยบางชัน ไล่ขวามาหลงลำ2รับ1-2เข้าไป ทืบนี่นะครับลูกเก่งของแกนะครับ คาราโอเกะชัดเจนครับนะครับคุณทวีปุณประวัตินะครับ ครับผมนะครับใครชนะอยู่นะครับผมจะนอนนะครับจอยกิมหมูนะครับจอยกิมหมูนี่ก็ไม่ค่อยเห็นเดี่ยวช่วงหลังๆนะครับหายไปเลยนะครับจอยนะครับ7เท่าไล่ขวาไปเอ้าอุ้ยลูกแรกไม่ดีนะครับลูก2รับ เสียนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มของหลงราม2ขึ้นนำเป็น8-7นะครับ สวัสดีท่านนั่นของคุณแผนเมืองมหาด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ แต้มนะครับ8-7นะครับเกมเสิร์ฟของหลงราม2ไล่ขวาสุดนะครับอุ้ยบางชันยกห่างนะครับลูกนี้ตีหัวแก้มาหยอดหน้าเน็ตหลงราม2รับ1-2กระชอกกลับไปนะครับอุ้ยบางชันลากมาต้องปาดแล้วมาโดนเกี่ยวนะครับหลงลากเข้าไปจักรยานอากาศเรียบร้อยเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับไปเป็น9-7โอ้โหลูกนี้สวยงามนะครับจังหวะการเข้าทำของหลงราม2นะครับ เก่งบอลมาไหมครับแอด เก่งบอลไม่ได้มานะครับเก่งบอลไม่มีรายการเตะนะครับ แอดครับค่าสินสอด คู่นี้เท่าไหร่ครับ ชิงอยู่ที่เท่าไหร่ ชิงอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ แต้มนะครับ9-7หลงราม2ตัดหน้าซ้ายสุดไปกระชอกกลับมาทำแต้มได้ไหมหลงราม2รับแล้วก็ทืบเรียบร้อยโอ้ ยังไม่ตายนะฮะยังมาได้นะครับอุ้ยบางชันนะครับ โอ้จังหวะนี้ทางด้านของหลงนี่สะกิดเบานิดเดียวลูกมันไม่เปลี่ยนทิศทางนะครับทำให้อุ้ยบางชันนี่รับกระชอกกลับมานะครับ ยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับนำแค่2แต้มสำหรับหลงราม2นะครับ หมู่บ้านเสนาอยู่ตรงไหนครับ ครับผมสวัสดีทางด้านของน้องฮอตนะครับ หมู่บ้านเสนานี่แอดมินก็ยังไม่เคยไปนะครับ <laughs> ตั้งแต่เกิดมานะครับ <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ แต้มนะครับ7-9 เอาไล่ดาซ้ายจังหวะนี้ ถีบไปอุ้ยโอ้ยรอดักลูกหยอดแล้วนะครับแต่รับไม่อยู่นะครับอุ้ยบางชันนะครับ อยู่ตรงไหนนะอาม
ที่แลนด์นะพี่
ฮะ
ที่แลนด์ตรงข้ามเดอะบอลมาบิดแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปอ่ะ
อยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปินะครับ แต้มนะครับ9-7เกมเสิร์ฟของหลงราม2ไหลสายสุดไปมีเป๋นะครับจังหวะนี้จากท้ายคอร์ดเตะประคองไม่ข้ามนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มของหลงราม2นะครับ ขยับไปเป็น10-7แล้วนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเป็นทางด้านของอุ้ยบางชันนี่เบียดชนะ เชื่อเฉือนในช่วงปลายเกมนะครับ เป็นการแก้มือของหลงราม2นะครับปลายเกมแล้วนะครับ ขึ้นนำอยู่10-7นะครับ ลูกเสิร์ฟของหลงราม2นะครับ ไหลสายไปอีกทีหนึ่งตะกอลูกนี้ออกนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ สนามไหนครับนี่จะไปดูครับ สนามลาดพร้าว87นะครับอยู่ข้างถนนใหญ่นะครับ อยู่ในสวนนะครับ แต้มนะครับ7-10เอานะฮะมาอีกหนึ่งแต้มของอุ้ยบางชันนะครับ ขยับมาเป็น8-10ไม่แน่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังเบียดอยู่นะครับ ชิงที่เกมเสิร์ฟกันนะครับสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีพี่มนนะครับ กมลมนไทยสงฆ์นะครับเข้ามารับชมนะครับถ้าว่างก็เดี๋ยวเหลี่ยมของเรานะครับลงรายการไว้เลยนะครับ ถ้าแอดมินมาทันนะครับ เสาร์นี้จะกลับต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ว่าจะมาทันหรือเปล่านะครับถ้ามาทันก็เดี๋ยวแวะไปเตะนะครับ แต้มนะครับ8-10เสิร์ฟมาลูกนี้ออกข้างนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ สัปดาห์นี้สนามพัฒนาการร้อยนะครับก็จัดวันพฤหัสนะครับสำหรับนักกีฬาท่านไหนอยากจะมีเหลี่ยมนะครับก็ทักเข้ามานะครับลงรายการเตะวันพฤหัสนี้นะครับ ปกติก็จะจัดวันเสาร์แต่ว่าสัปดาห์นี้จัดวันพฤหัสแทนนะครับเพราะวันเสาร์นี้แอดมินเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ แจ้งให้ทราบนะครับ เป็นฝั่งทางอุ้ยบางชันได้เสิร์ฟนะครับ สนามอยู่ไสอ้ายนะครับสวัสดีทางด้านของน้องคอบบึงการด้วยนะครับก็มารับชมนะครับสนามอยู่หน้าปากซอยลาดพร้าว87นะครับ8-10นะครับไล่หน้าสายนะครับหลงลำสองยังอยู่ไหลเข้าไปกระโดดปานหายนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ จาก FC จากสปป.ลาว นะสู้ๆนะครับครับผมนะครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาวนะครับชาวเมียนมาด้วยนะครับมิงกะลาบานะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อุ้ยบางชันนะครับ ยกข้างตีหัวแก้มาหลงราม2โอกาสทำแต้มลากเข้าไปตีเรียบร้อยได้อีก1แต้มนะครับ ขยับขึ้นนำเป็น 11-8 นะครับ สวัสดีครับชิดครับผมสวัสดีป๋าขวัญนะครับป๋าขวัญบางชันเข้ามารับชมนะครับทีมงานบางชันนี่ตามหลัง3แต้มแล้วนะครับจะกลับมาไล่ได้ไหมนะครับสำหรับอุ้ยบางชันนะครับ ต้องล็อกนะครับเหลือแค่2แต้มสำหรับหลงราม2เพื่อเข้าวินนะครับ แต้มนะครับ 11-8 ลูกเสิร์ฟของหลงราม2นะครับ ไล่เส้นไปพลิกเน็ตยังอยู่นะครับดักหลังเท้าลากห่างนะครับอุ้ยบางชัน ตียอดมาหลงราม2รับ 1-2 เข้าไปทีบเรียบร้อยได้อีก1แต้มนะครับขึ้นแท่นแล้วนะครับสำหรับทางด้านหลงราม2นะครับ เหลือแค่แต้มเดียวเพื่อปิดแมตช์นะครับ FC จากหลังศาลอุดรครับอีนะครับครับผมนะครับสวัสดีคุณสุนทรประสาททองด้วยนะครับเข้ามารับชมในช่วงปลายเกมนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ113ท่านนะครับเข้ามารับชมยินดีต้อนรับนะครับ 12-8 เกมไม่เกมตัดล่าซ้ายข้างถนัดนะครับอุ้ยบางชันล็อกอยู่ไหมปาดโอ้ยเกมไปเลยนะครับ ปาดไม่ข้ามนะครับอุ้ยบางชันนะครับเป็นฝั่งทางด้านของหลงราม2แก้มือได้สำเร็จนะครับเอาชนะอุ้ยบางชันไปได้นะครับ ก็ ขอบคุณ FC นะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับ เพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ Facebook ของชีดภูพานนะครับเวลาแอดมินไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมนะครับก็ขออนุญาตนะครับ ตัดไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีคู่ที่น่าสนใจไลฟ์สดให้ชม แน่นอนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ